สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า เพื่อนๆจำเรือลำนี้ได้ไหมเรือที่ผักกาดหอมเคยอาศัยอยู่ในตอนนั้นนะคะหลบฟ้าหลบฝนเคยเป็นบ้านของผักกาดหอมอยู่ในพักหนึ่งนะคะ ก็ได้มาจากพี่สาวคนไทยค่ะพี่น้อยคนอุดรธานีให้มา แต่ว่าก็ตอนแรกก็ได้มาฟรีนะทีนี้ก็เอามาจอดไว้บ้าน อดีตแฟนค่ะพอผักกาดหอมแยกกันไปแล้วเขาก็เลยเอา ไปส่งไว้ที่บ้าน บ้านเช่า หลังภูเขา แล้วเขาก็ขอ สามพัน โครนค่ะก็เลยเป็นอันว่าผักกาดหอมซื้อ จากอดีตแฟนนั่นแหละเพราะจ่ายเข้าไป สามพัน โครนนะคะเมื่อสองปีที่แล้วผักกาดหอมเอาไปลงท่าอยู่ก็ใช้ผ้าสีเขียวเนี่ยค่ะคลุม เวลานอนอะไรก็ ก็ไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ <laughs> แต่ก็ใช้ผ้าสีเขียวคลุมเพราะว่าเราทำไม่เป็นเนาะ ค่ะมาวันนี้ คุณแรมโบ้ทำประตูสำรองให้ค่ะค่ะเพราะว่าปีนี้เดี๋ยวทำเก็บกวาดทำความสะอาดเดี๋ยวเราเอาลงท่ามีเวลานะคะก่อนนี้เอาขอบคุณคุณแรมโบ้ค่ะแกเรียกเข้ามาดูจริงแล้วผักกาดหอมอยู่ในสวนนะคะวันนี้ก็ยังออกสวนอยู่ แอบหมักแป้งพิซซ่าเอาไว้ค่ะ <laughs> ตามที่บอกเพื่อนๆนะคะว่าหมักแป้งพิซซ่าเอาไว้แล้วก็ไปเข้าสวนค่ะนี่แหละก็เลยแวบๆมาดูเพราะคุณแรมโบ้เรียกมาดูว่าโอเคไหมค่ะตอนนี้ก็กันน้ำกัน ฝนได้ค่ะปีนี้เราคงจะมีโอกาสได้นำเรือลงท่าจะได้มีรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมเนาะเพราะว่า พอมาอยู่กับคุณแรมโบ้แล้วอยู่แต่ภูเขาค่ะ <laughs> ไม่ได้ มันห่างมันห่างแม่น้ำค่ะก็ ปีนี้เราอาจจะมีรีวิวลงท่าให้กับเพื่อนๆที่ติดตามได้ชมนะคะ ทีนี้ก็จะพาเข้าสวนนะคะ ไปดูผลงานของคุณแรมโบ้อีกชิ้นหนึ่งค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบใจสำหรับผักกาดหอมแล้วประทับใจมากค่ะภูมิใจมากค่ะ ตอนนี้คุณแรมโบ้กำลัง แกะลวดที่ ติดอยู่กับประตูเดิมออกนะคะ เทียว แกบอกว่าประมาณสิบกว่าปีที่แล้วค่ะไม้ผุขนาดนั้น ประตูเดิมนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นประตูทางออกสู่สวนเปี่ยมสุขของเรานะคะ ภูมิใจมากค่ะ ก็ไม่สวยงามแต่ดูคลาสสิก <laughs> ก็ ดีใจค่ะจะได้ออกไป นอกสวนได้สบายๆค่ะผักกาดหอมก็ขุดเอา ตอไม้รากไม้อะไรออกนะคะ ตรงเนี้ยค่ะผักกาดหอมเรียกประตูนี้ว่าประตูลับแลนะคะ มาอยู่กับคุณแรมโบ้นาน พอสมควรถึงจะมารู้ทีหลังนะ เพราะว่าเก็บกวาดริมรั้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวมาเห็นประตูค่ะ เพราะมันรกนะคะ Älskling tusen tack du är bäst
Ja, jag vet.
<laughs> เอียด บอกเขาว่าที่รักขอบคุณพันครั้งคุณน่ะ ดีที่สุด <laughs> Du är jätteduktig älskling Vet du?
Mm, jag vet.
Förstår du?
Fattar du?
<laughs> บอกเขาว่าคุณเก่งที่สุด คุณรู้ไหม เขาบอกผมรู้ <laughs> อันนี้ก็เป็นผลงานของผักกาดหอมเมื่อคลิปที่แล้วนะจ๊ะ ที่มาทำ ตัดแต่งกิ่งไม้กิ่งดอกมะลิอะค่ะ เห็นไหมคะ ตรงพื้นนี่เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้หรือว่า เอ่อหลบร่มได้ เพราะว่าตอนนี้เรายังมองไม่ออกหรอก เดี๋ยวใบเขาขึ้นมาให้ถึงฤดูร้อนจริงๆแล้วเราถึงจะได้รู้ว่าเออ ต้นและใบมันไปทิศทางไหนจ้ะ วันนี้มีแสงแดดนะคะ แต่ก็อยู่ที่สี่หรือสามองศานี่แหละค่ะ
Ja.
Perfect kanonbra. Mm. Tusen tack. โอ้ Så länge den. Denna länge den eller?
Ja, men det är mycket spik.
Mycket speed.
Spik.
Mm-hmm. Tack så mycket älskling.
Louis. Varsågod.
Mm, tusen tack, jättesnäll.
Mm.
ใจดี ขอบคุณมากจ้า
Jag kan ta dem sen va? De tror jag bara tar loss.
Så länge eller?
Jag tar in på gården, lägga bland veden.
Till hemma?
Ja, mycket ska ta dessa.
โอเค
Sen vi kan ta bort spik och, och såga och elda.
โอเค
Ja, de brinner, det är ek.
อื ม
Titta.
ย่ายอ
Det brinner.
<laughs> ยังห่วงไอ้รั้วเก่า แกบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปถอดตะปูแล้วก็จะเอาไปทำฟืน ทำเชื้อฟืนค่ะ ไม่ทิ้งของ ป๊า hämta skoter Skoter kom kom นี่มาอะไรตัวดี พอถามหาอยู่ kom kom มา สกูตเตอร์กำลังต้อนสกูตเตอร์อยู่ สกูตเตอร์ kom สกูตเตอร์ kom มา ฮัลโหล มาดูหยาดหิมะค่ะกำลังบานสะพรั่งเลย หยาดหิมะหรือว่า snödroppe โอ้ กำลังบานเลยจ้ะ ตรงนี้ก็มี แบ่งปันความสดชื่นมาถึงเพื่อนๆทุกคนเลยจ้า อันนี้ก็เป็นผักชีล้อมนะคะ ผักชีล้อมค่ะ ขึ้นมาเต็มเลยนี่ตะปุ่มตะปับเต็มเลยค่ะรอสักแป๊บหนึ่งค่ะ นี่เริ่มมีใบแล้ว ก็ ริมประตูนี้เดี๋ยวเราก็จะหา เอ่อดอกไม้ที่เป็นเถา อาจจะเป็นกุหลาบหรือ องุ่นก็เดี๋ยวดูก่อนค่ะก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แต่เราทำขึ้นมาแบบนี้เราก็อยากจะ ปลูกอะไรที่มันเป็นเถาค่ะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจมาก <laughs> ได้ประตู เข้าออกสู่สวนเปี่ยมสุขแล้วก็ในสวนนะคะ ฝีมือของคุณแรมโบ้แหละ คุณแรมโบ้น่ารักมาก ในมุมนี้ก็กำลังตัดและเก็บกวาดอยู่นะคะ กิ่งแห้งเยอะค่ะ เรารักษาต้นลูกพรุนแล้วก็ ดอกซีเรน แล้วก็น่าจะเป็น แอปเปิลหรือเปล่านะ ปีที่แล้วอะค่ะ เรารักษา ต้นไม้เอาไว้เราเอาไอ้ที่ มันขึ้นแบบไม่เป็นระเบียบนี่ออกด้านล่างจ้ะ ริมรั้ว เห็นนะคะ ก็เอี่ยมสะอาดตามากขึ้นจ้ะ มองเห็นบ้านเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน <laughs> นี่ดอกไม้ ที่เราแบ่งมาไว้ตรงนี้นะคะ เขาก็แอบบานแบบสดชื่นเหมือนกัน ต้นดอกสีม่วงนี้ผักกาดหอมก็พรวนดินให้นะคะ พรวนดิน ฟื้นดินให้เขาสักหน่อย ปีที่แล้วเขาขึ้นมาแบบว่าดอกสวยงามมาก สีม่วงนะคะ สีม่วงมีแต่ดอกไม่มีใบ นี่เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มมาละ ถามคุณแลมโบ้ก็ไม่รู้ว่ามันดอกอะไร เนี่ยค่ะ แต่เขาบานเต็มที่ก็จะสวยค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ อีกไม่นานเกินรอค่ะ เขาจะสวยงามมาก อย่าอย่างภูมิใจ ค่ะต้นสนนี้คุณแลมโบ้ จะตัดทิ้งผักกาดหอมบอกไนท์ไนท์ห้ามตัดค่ะ เพราะว่ามันเป็น ต้นไม้ใบเขียวอยู่ชนิดเดียวนี่แหละ เรา ก็เลย ตัดแต่งกิ่งออกนะคะ แล้วก็เอาไอ้ที่เลียดเลียดิน ขึ้นมาค่ะ มีเสน่ห์ตรงนี้แหละ แต่คุณแลมโบ้จะตัดออกว่ามัน มัน มันเกะกะประตูบอกไม่ได้ <laughs> ก็เลยรักษาไว้ค่ะเนี่ย เราก็ได้ทั้งประตูแล้วก็ได้ทั้ง ไอ้ต้น ต้นไม้นี่คุณแลมโบ้บอกไม่ใช่ต้นสนนะ ไม่ใช่กรอนค่ะ มันมีหลาย ชื่อค่ะ คล้ายๆกัน ภูมิใจค่ะ <laughs> ประตูก็ได้แล้วจัดสกูตเตอร์ก็กลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้คุณแรมโบ้ เข้าโรงรถไปละ เดี๋ยวผักกาดหอมก็จะ เก็บกวาดกิ่งไม้ตรงนี้นะคะ ที่ผักกาดหอมทำความสะอาดเขาแล้วก็ไปกองตรงนี้ เราจะเอาไปทิ้งในจุดที่เราเคยทิ้งจ้ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมวิถีชีวิตที่ยึดติดธรรมชาติ แล้วก็วิถีชีวิตแบบพอเพียง ของเรานะคะ ก็ภูมิใจนะคะ ได้ประตูออกไปสู่สวนเปี่ยมสุขค่ะ ต้องยกเครดิตให้กับคุณแรมโบ้นะคะผักกาดหอมก็จะได้เก็บกวาด ให้มันเรียบร้อยยิ่งขึ้นค่ะ จะได้มีมุมไว้รีวิวให้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจ กับ ช่องเล็กๆของผักกาดหอมๆเสมอมานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า